คนครับ ตอนนี้เขมรเริ่มไม่มีที่ไปแล้วนะครับ เมื่อก่อนผู้ป่วยฉุกเฉินนะครับ จะส่งตัวมารักษาที่ไทยนะครับ ถ้าโรงพยาบาลในเขมรรักษาไม่ได้นะครับ แต่ตอนนี้ส่งไปรักษาที่เวียดนาม แล้วเวียดนามไม่เปิดด่านให้นะครับ เวียดนามไม่ยอมรักษาให้นะครับ เป็นเหตุให้ชาวเน็ตกัมพูชาไม่พอใจนะครับ คอมเมนต์เดือดมากครับทุกคนครับ
นี่แหละครับพี่ๆ พี่ๆ คิดว่ายังไงครับนะ เวียดนามไม่ให้ผู้ป่วยเขมรนะครับ ข้ามไปรักษาที่เวียดนามแล้วครับนะ เวียดนามไม่คบแล้วนะครับ งานงอกแล้วครับคนเขมรเนาะ แถมยังมาตั้งคำถามว่าเวียดนามเป็นอะไร ทำไมถึงไม่รับคนป่วยจากเขมรนะครับ แต่ก่อนมารักษาที่ประเทศไทย คนไทยยินดีต้อนรับ โรงพยาบาลไทยยินดีต้อนรับ ให้ความรักษาเขมรนะครับ ตอนนี้ไปพึ่งเวียดนาม เวียดนามก็ไม่สนนะครับนะ พี่ๆ ยังจำหนุ่มเขมรคนนี้ได้ไหมครับ ที่เอาธงชาติไทยนะครับ มาเช็ดเครื่องช่วย เครื่องออกกำลังกายนะครับ ทำความสะอาดนะ ล่าสุดนี้เป็นไงครับพี่ๆ พี่ๆ คิดว่าจะตุ๋ยไหมครับนะ บ่าวกีตาร์ไปส่องดูเฟซมาเมื่อกี้นี่เองนะครับ ล่าสุดครับ อาการหนักกว่าเดิมครับนะ อาการหนักกว่าเดิม ตอนนี้เตรียมตัวนะครับ กำลังส่งไปรักษาที่เวียดนามนะครับนะ แต่คนเวียดนามไม่ให้ผ่านด่านนะครับ แต่ก่อนนะจะส่งมารักษาที่ประเทศไทยที่โรงพยาบาลไทยนะครับ แต่ตอนนี้ปิดด่านนะครับ ไทยเลิกความช่วยเหลือเขมร งานงอกหนุ่มเขมรคนนี้ครับท่านผู้ชมนะ นี่แหละครับ บาปกรรมตามสนองนะครับ เอาธงชาติไทยไปทำเป็นผ้าเช็ดขี้ฟงขี้ฝุ่นนะ ล่าสุดนี้จุดจบ จะไปรักษาที่ไหนเขาก็ไม่รับนะครับ เพราะว่าบาปมันหนักเกินไปนะ ไปเวียดนามเขาก็ไม่ให้ผ่านด่านนะครับ เขากลัวเอาเชื้อโรค เอาเชื้อบ้าเข้าไปในประเทศเขานะครับ เขาไม่ต้อนรับคนเขมรที่เนรคุณกับธงชาติไทยนะครับ เป็นไงครับทีนี้ รู้สึกหรือยังเนาะ กล้าดียังไงเอาธงชาติไทยไปทำแบบนั้น สุดท้ายจะไปรักษาที่ประเทศไหนก็ไปไม่ได้นะครับ สุดท้ายเป็นไง ตุ๋ยท่านผู้ชมนะ ตุ๋ยแล้วครับ โอ้โห ขอแสดงความเสียใจกับ ญาติผู้โดนกระทำด้วยนะครับ เป็นไงครับ ท้าทายกับธงชาติไทยเนาะ สุดท้ายก็ต้องได้รับกรรมเองนะ ท่านผู้ชม บ่าวกีต้าร์จะพามาดูคลิปของหนุ่มเขมรที่จะส่งไปรักษาที่เวียดนามนะครับ แต่เวียดนามไม่ให้เข้านะท่านผู้ชม
ស្រួលខ្លួនទេ
គាត់អត់កំងទេ គាត់អស់ជាតិថ្នាំមកចាក់មួយចំណងដើររកកូនចាប់កុំឲ្យវាបោកដៃទៅលើដែកវាបាក់បោកប្រាស់បោកដៃចុកក
ខ្ញុំខក
អស់ហើយណាប់ដល់ជុំទៅមើលគ្រូខ្មែរគេចុចឡើងគេដុតខ្នាយអីគេទៅឡើងឈឺគ្នា
ដឹងហើយខ្ញុំដឹងថាដឹងទេនេះដឹង
ធូរម្ដងហើយនៅពេទ្យខេត្តតែគាត់ជិះម៉ូតូទៅបើកថ្នាំខ្លួនឯងខ្ញុំថាកុំទៅជិះខ្លួនឯងអីកូនឲ្យជួលថាស្អែកគេជិះវាថាអីទេជិះតិចតិចទៅខ្ញុំជិះកើតដល់ពេលទៅបើកមកវិញចាប់ដើមឈឺក្បាលតាំងពាក់កណ្ដាលផ្លូវតាំងពីថ្ងៃហ្នឹងមករហូតទល់សព្វថ្ងៃ
សួរនាំខាតសួរនាំរហូតហ្នឹងគាត់កាត់តំណឹង
ចាគោរពជំរាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាក៏ដូចជាបងប្អូនអ៊ំពូមីងពុកម៉ែបងប្អូនយាយតាទាំងអស់ដែលបានចូលរួមជាសប្បុរសធម៌តាមរយៈ QR code នាងខ្ញុំផ្ទាល់ចាម្សិលមិញ
นี่แหละครับพี่ๆ พี่ๆ คิดว่ายังไงครับนะ พี่ๆ คิดว่าเวรกรรมมีจริงไหมครับนะ กรรมมันเริ่มทำงานแล้ว ตอนนี้มันทำงานอย่างรวดเร็ว ทำงานแบบทันควันเลยนะครับ บังอาจไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง มาลบหลู่เงินบาทไทย มาลบหลู่ธงชาติไทยนะครับ แม้แต่ต่างประเทศใหญ่ๆ อย่างจีนยักษ์ใหญ่เนี่ย อย่างสหรัฐเขายังไม่กล้าเอาธงชาติไทยไปทำแบบนี้เลยเนาะ ธงชาติเนี่ยเขาเอาขึ้นไปไว้ที่ยอดสูงๆ นะครับ เห็นไหม การเคารพธงชาติเนี่ยเขาจะดึงธงชาติ ชักธงชาติขึ้นไปไว้บนยอดเสาเนาะ เขมรบังอาจเอามาเป็นผ้าเช็ด เครื่องทำความสะอาด เครื่องออกกำลังกายนะครับ ผลกรรมสิ่งที่ต้องได้รับนะครับ มันมากมายนะครับนะ อย่าหาทำนะครับ มีลูกสอนลูก มีพ่อบอกแม่นะครับนะ มีแม่บอกแม่นะ มีญาติพี่น้องก็บอกด้วยนะครับ อย่าไปหาทำนะ ธงชาติประเทศ ไม่ว่าประเทศไหน มันก็มีคุณค่า มีเลือดเนื้อของบรรพบุรุษแต่ละประเทศนะครับ ที่เขารักษาไว้นะครับ กว่าเขาจะได้ธงชาตินี้มา มันไม่ใช่ง่ายๆ นะครับ เขมร การศึกษาต้องดูด้วยนะ เรียนเยอะๆ จะได้มีความรู้นะ กับธงชาติของประเทศอื่น เงินก็เหมือนกัน เงินนี่ก็เหมือนกันนะ ธนบัตรนี่ก็เหมือนกันนะ เคยเห็นไหมต่างประเทศ เขาเอาเงินไทยไปทำแบบนี้นะ มีแต่เขมรนะครับที่เอาเงินไทยไปทำแบบนี้นะครับ นะ เอาไปเหยียบบ้าง เอาไปถุยน้ำลายใส่บ้างนะครับ นะ เอาไปฉีกบ้างเนาะ มีแต่ประเทศนี้ประเทศเดียว ไม่เคยเห็นประเทศไหนเลยที่ทำกับเงินไทยนะครับ เนาะ ประเทศที่เขามีการศึกษา เขาจะไม่ทำแบบนี้นะครับนะ เห็นไหม มีแต่ประเทศที่ไม่มีการศึกษา เรียนวันละ 2 ชั่วโมง มันก็เลยเอาธงชาติคนอื่น เอาเงินคนอื่นไปทำแบบนี้นะครับ ต่อให้จะทะเลาะกันแค่ไหน ต่อให้จะรบกันแค่ไหน ไม่สมควรจะเอาธงชาติไปทำแบบนี้นะครับ ในอดีตคุณก็เคยใช้เงินไทยนะครับนะ เคยใช้สินค้าไทยนะครับ คุณไม่อยากเห็น คุณก็เอาไปเก็บนะครับ เอาไปทิ้งก็จบเนาะ ไม่ใช่จะเอามาเช็ด มาดูถูก มาเหยียดหยามน้ำใจศักดิ์ศรีเขาขนาดนี้นะครับ ถ้าเป็นคนไทยทำเหมือนกัน คุณก็เจ็บปวดเหมือนกันนะครับนะ หนุ่มเขมร สมควรแล้วที่คุณได้รับกรรม ไปพึ่งพี่เวียด เวียดนามก็ไม่ช่วย แถมยังปิดด่านไล่หนีเลยนะครับ รถพยาบาลเขมรไป เขาไม่รักษาคนเนรคุณแบบนี้นะครับ สมน้ำหน้าเนาะ ตุยไปซะ เกิดมาชาตินี้มันจะได้ไม่รกโลกนะ